จ้า ชุดละ80 บาทจ้า ไม่ได้เอายังก่อน
นี่นะน้ำเดือดๆเลยนะ
แซ่บหมูแซ่บเนื้อจะต้มขมต้มยำจ้ากระดูกอ่อนเอ็นแก้วมีนะคะเลือกได้รวมได้จ้า
ครับผม จ้า
สั่งเลยนะคะแซ่บหมูแซ่บเนื้อจะต้มขมต้มยำจ้าน้ำข้นน้ำใสสั่งได้เลยนะคะเลือกได้รวมได้จ้ะรวมได้ทุกอย่างเลยจ้าที่บอกได้เลย ขอบคุณค่ะ สั่งเลยนะคะแซ่บหมูแซ่บเนื้อจะต้ม
น่ากินมากนะนี่ขายไม่กี่ชั่วโมงนะจะหมดแล้วนะนี่ คือเขาจะอุ่นตลอดนะจะ สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Street food Thailand นะเพจ Street food นะวันนี้ผมอยู่ตลาดเซฟวันนะผมมาเจอร้านต้มแซ่บนะนี่ เป็นร้านต้มแซ่บออนซอนต้มแซ่บนะนี่ลูกค้าเยอะมากนะร้านนี้นะ เนี่ยกำลังทำอยู่นะ คือเขาจะทำแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆนะ
เสริม
ได้แล้วจ้า
อันนี้เสริม อันนี้เสริม อันนี้เป็นหลัก เอาหลักนี้เป็นเนื้อค่ะ
เอ็นเนื้อขมไหมคะ
อันนี้จะเป็นกระดูกอ่อนนะนี่ อันนี้จะเป็นเอ็นหมูนะ เอ็นเนื้อนะ แล้วก็เป็นพวกซุปเปอร์ตีนไก่นะ ขาหมู
ฮะ
แซ่บหมูแซ่บเนื้อจ้าต้มขมต้มยำนะคะแวะดูก่อนจ้าเลือกได้รวมได้เลยนะคะ
ครับผมสั่งได้เลยจ้า
สั่งได้ครับ
เอ็นเนื้อนะคะ
เอ็นเนื้อ
เอาขมบ่ ขมกลาง มันมีขมปื๊ด
ขมปื๊ดกับขมกลางใช่ไหม
ขมกลาง
ขมปื๊ดคืออะไรพี่
อันสุดท้ายขมโพดขมโพ
เหรอ
เอาลืมตัวละขอโทษ
<laughs> พ่อค้าจะโดนตีแล้วใช่ไหม เล่นมุกมากเกิน
จ้า จ้าจ้า จ้า สั่งได้เลยจ้า รับด้านนี้ได้เลยนะคะ
เนี่ยราคา80 บาทนะนี่ดูน่ากินมาก
จ้า แซ่บๆครับผม
อันนี้เป็นต้มอะไรนะพ่อ
อันนี้เป็นต้มโคล้งครับผมเป็นต้มโคล้งปลากรอบเป็นปลากดนะครับผมสั่งจากสุพรรณบุรีเลยครับผม
ต้มโคล้งเนาะ ปลากรอบ นี่ไม่ธรรมดา
ครับ
มาจากสุพรรณบุรีนะ
จ้า ของจริงของแท้เลยล่ะครับ อันนี้เป็นอันนี้
เป็นไส้ปะ
อดีตมันจะเป็นต้มเนื้อครับผมแต่ตอนนี้มันเนื้อหมด
อดีตจะเป็นต้มเนื้อปัจจุบันนะ ปัจจุบันเป็นอะไร
ปัจจุบันเป็นไส้อ่อนหมูครับผม
อ๋อปัจจุบันเป็นไส้อ่อนนะ
ครับ ต้มเนื้อเป็นอดีตไปแล้วครับผม อันนี้เป็นเอ็นเนื้ออันนี้เอ็นหมูอันนี้จะเป็นกระดูกอ่อนหมูครับผมเป็นกระดูกก๊อบแก๊บนะครับ
เอ็นหมู นี่กระดูกอ่อน โอ้ดูน่ากินมากทุกคน
กระดูกก๊อบแก๊บแต่ตัวนี้จะ อร่อยมากเนื้อจะเยอะหน่อยกระดูก ก๊อบแก๊บใช่ตัวนี้จะเป็นเอ็นครับผมอันนี้เป็นเอ็
ร้อนๆเลยนะพ่อนะ อันนี้เอ็นอะไรครับเนี่ย
นหมูครับผม
เอ็นหมูเนาะ
สำรองตัวนี้ครับผม
อ๋อสำรองอันนี้จะเป็น
อ่าฮะอันนี้ขาหมูอันนี้เป็นต้มยำพวงไข่
ขาหมู ต้มยำพวงไข่
อันนี้จะเป็นขาไก่
ขาไก่นะซุปเปอร์ซุปเปอร์
อ่าฮะ อ่าฮะ
ลูกค้าสั่งเอ็นเนื้อนะ
ครับเอาเอ็นเด้งเอ็นเด้ง
เอ็นถุงหนึ่งจ้า
ครับ
เอ็นเนื้อ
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 ใช่ไหมคะ
จ้ะ
แซ่บๆ
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียว วันนี้หยุดนะ วันนี้หยุดครับวันนี้หยุด หยุดหลายมือแล้ว
กลัวฝนได้พี่
ใช
ฝนต่ก
สั่งได้เลยจ้ะถามได้นะคะเลือกได้รวมได้เลยจ้ะรวมได้ทุกอย่างเลยนะคะที่บอกได้เลยจ้า
ก็ มันอาทิตย์นี้มันเล่นทั้งอาทิตย์เลยเด็ก
เล่นทั้งอาทิตย์เลยนะ
นั่นเนี่ย
เขาบอกว่า13จะมาอีก
อย่าพูดเช่นนั้น
13 14 15
สั่งได้เลยจ้า
อย่างเดียวเนาะ
ไปกระดูกอ่อนนะ
รวมกันได้นะรวมกันก็ราคาเท่าเดิมนะครับผม
รวมกันก็ราคาเท่าเดิมนะป๋า
ใช่ 80 บาทเท่าเดิมครับ แซ่บก็80ไม่แซ่บก็80ครับ
แซ่ก็80ไม่แซ่ก็80นะฮะ
ครับ
ร้อนๆเลยนะ
จ้าร้อนๆกันเลยทีเดียว
นี่ดูราคา80 บาทนี่นะครึ่งถุงแล้วนะได้เยอะมาก
เยอะมากจะแซ่บด้วยนะคะ
ใช่ เยอะไม่พอแซ่บด้วยนะ
ครับ
แซ่บมาร้านออนซอนเลยนะคะแซ่บ
เนี่ยร้านก็อยู่โซน street food นะ
จ้า
ออนซอนนะใช่ป่ะ
ครับผม
ออนซอน
ออนซอนต้มแซ่บครับผม
ออนซอนต้มแซ่บ
จะได้ต้มเนื้อเอามาไหม
ไม่กล้ามาเยอะใช่ไหมป๋า
ใช่ไม่ปกติก็เต็มนี่แหละ
กลัวฝนนะ ปกติเต็ม
ปกติมันแต่ว่ามันเต็มรู้สึกว่าเนื้อจะขายดีวันนี้
ครับผม
ขายดีกว่า
เนี่ยนะลูกค้านี่คือเข้าไม่ขาดสายนะลูกขายดีนะ
ว่า ต้มแซ่บเอ็นเนื้อผมไหมครับ เอาผมนิดนึงผมนิดนึงครับผม
ผมนิดนึง
ผมนิดนึง ผมปานกลาง ผมอำลำผมพูดผมโพ
ผมนี่มีหลายขมนะ
มีหลายผมครับผม80 บาทครับ
ราคา80 บาทได้เยอะมาก
รวมก็ได้นะคะรวมได้ทุกอย่างเลยจ้าที่บอกได้เลยนะคะ แซ่บหมูแซ่บเนื้อจ้ะต้มขมต้มยำจ้
น่ากินมาก
นิดนึงขอชิมดูหน่อย
า ที่ให้ยูทูบเบิ่งซะเลย
ผมนิดนึง
แซ่บแซ่บใช่ไหมป๋า
จะมาได้เบียร์สัก2 ขวดสุดยอด
นานแจ๋วเลยใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ อันนู้น
<laughs>
ครับผม หมูครับผมรวมกันเนาะ เอาอันนู้น
อันนี้ก็เขาจะรวมกันได้นะ
ไม่เผ็ดมากนะคะ
แซ่บหมูแซ่บเนื้อจ้า
ได้จ้ะ
สามารถ
อันนู้น
ฝานี่คือเลือกได้ทุกอย่างนะรวมกันใช่ไหม
ได้ทุกอย่างรวมได้ทุกอย่างครับผม
อ๋อนี่ รวมได้ทุกอย่างเลย
แต่ถ้าบางอย่างมันไม่เข้ากันเราก็จะแนะนำลูกค้ามันไม่เข้ากันตัวนี้
ครับผม
ที่บอกได้เลยจ้ะ
แต่พูดถึงว่ารวมเลยแล้วแต่ลูกค้าต้องการแต่ว่าจะแบบไหนใช่ครับ
แซ่บๆนัวๆนะ โอ้โหคือ 80 บาทนี่คือว่าคุ้มค่าราคามากนะทุกคน โอ้โหนี่มะนาวก็ใช้เป็นมะนาวลูกนะ
เชฟกันเลย
จ้ะมะนาวลูกจ้ะ
มะนาวลูก
ใช่ น่าลูก
นี่นะโอ้โหดูนะน่า
80 บาท
ครับผมขอบคุณ
กินมาก
ได้เลยนะคะ
ครับครับขอบคุณนะครับ
คือกินได้ทั้งครอบครัว
ครับผม
ได้เยอะ
80 บาทนี่จบเลย
80 บาทจบเลย
เลือกได้ทุกอย่างเลยเอา
คือจบใช่ใช่ถ้าเป็นกับแก้มถ้าเป็นแนะนำก็จะเป็นกับแก้มอ่ะเพราะตัวนี้มันจะรสจัดและนุ่มนวลแล้วก็รสจัด
กับแกล้มก็ยิ่งดี จะรสจัดใช่ก็คือดูจากสีสันนะคือรสจัดแน่นอนนะ
ครับผม ใช่ รับอะไรดีจ้าสั่งได้เลยครับ ว่า ขอโทษ
ลูกค้าเข้าไม่ขาดสายนะ
ขอโทษขอโทษ
ต้มเนื้อหมดจ้ะเหลือเป็นเอ็น
ต้มเนื้อหมดเหลือเอ็นเนื้อจ้าได้ไหม การมองหน้าลูกค้า
ต้มเนื้อต้มเนื้อ
อันนั้นเป็นขาหมูจ้ะ
อันนี้เป็นขาหมู
สั่งได้เลยนะคะทางนู้นสั่งได้เลยจ้า
มา
เลือกได้รวมได้นะคะรวมได้ทุกอย่างเลยจ้ะที่บอกได้เลยนะคะ
ลูกค้าเยอะมากนะร้านนี้
น้ำใสรสจัดจัด
สามารถ คนกินรสจัดหรือไม่รสจัดก็คือสามารถสั่งได้นะ
ตอนไหนที่บอกได้เลย
อะไรนะคะ
เนื้อหมดแล้วถาม
จากถามดูก่อนนะคะ
เหลือเอ็นเนื้อจ้ะ
เอ็นเนื้อนะอันนี้เป็นเอ็นหมูครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะจ๊ะกระดูกอ่อนเอ็นหมูเอ็นเนื้อ ครับผมรับอะไรดีครับ
มาร้านนี้แซ่บวะ
เอ็นเนื้อเอ็นเนื้อเนาะเอาผมไหมจ๊ะ
แซ่บหมูแซ่บเนื้อจ้าต้มขมต้มยำนะคะกระดูกอ่อนเอ็นแก้วจ้าเลือกได้
แยกผมนะโอเค
ได้รวมได้นะคะ สั่งต่อได้เลยจ้า รวมได้ทุกอย่างเลยนะคะที่บอกได้เลยจ้า
ถ้ารวมกันได้เท่าไหร่อ่ะ
80 บาทเท่าเดิมจ้า
รวมกันก็ราคาเดิมนะครับผม80 บาทจ้า สั่งได้เลยนะครับ
หมดเลย
จ้า
เอารสจัดนะครับ
เห็นไหม ดูขายดีมากนะ
เปรี้ยวเผ็ดครับรสจัด
คือสั่งได้ ชอบแบบไหนคือสั่งได้ทุกอย่างนะ
ก็ปรุงหน้าร้านเลยสั่งได้เลยจะเอาเปรี้ยวเอาเผ็ดเอาขมเอาหวาน
ปรุงแบบสดๆเลยนะ
เท่าไหร่คะ
80 บาทจ้า แซ่บหมูแซ่บเนื้อนะจ๊ะสั่งได้เลยครับผม
เนี่ยก็คืออยู่โซน street food อาจจะต้องก็คือล็อกนี่ก็คือผัดกันตลอดนะแม่เนาะ
ใช่
ครับผม
อาจจะต้องเดินหาแต่ว่าเจอแน่นอนนะ
จ้า
ขายทุกวัน
ขายทุกวันไม่มีวันหยุดจ้า
ใช่ไม่มีวันหยุดนะ
ได้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ
สั่งได้เลยนะจ๊ะแซ่บหมูแซ่บเนื้อจ้า เอ็นหมูเอ็นเนื้อนะจ๊ะ เลือกได้รวมได้จ้า ขาวสวย
นะคะแซ่บหมูแซ่บเนื้อจ้า
เลือกได้รวมได้นะจ๊ะ
อ๋อปกติมีคั่วไก่บ้านใช่ไหมปะ
มีครับผมคั่วไก่จ้า
อ๋อจะมีคั่วไก่บ้านด้วยขายถุงเท่าไหร่ครับ
60 บาทคั่วไก่บ้านนี่ 60 บาทจ้า
อ๋อขายถุงละ60 บาท 60 บาทนะเห็นไหมนะเขาจะมีคั่วไก่บ้านด้วยนะ
ครับ ครับผม
โอ้ร้านนี้คือมีทุกอย่างเลยนะคือมาที่นี่จบเลยนะ
ครับผม ขาหมูขาไก่
แซ่บหมูแซ่บเนื้อจ้า
ต้มยำพวงไข่น้ำข้นน้ำใสสั่งได้เลยของทุกอย่างนี้ทำเป็นต้มยำได้นะครับ ทำเป็นต้มยำได้ต้มแซ่บเป็นหลักแต่ต้มยำนี่ถ้าต้องการก็สั่งได้เลย แซ่บหมูแซ่บเนื้อนะจ๊ะแวะดูก่อนจ้า เอ็นหมูเนาะเอ็นหมูสอง
สอง
สั่งได้เลยจ้าแซ่บหมูแซ่บเนื้อนะคะต้มขมต้มยำจากกระดูกอ่อนเอ็นแก้วมีนะคะ
เอ็นหมูหนึ่งถุงครับผม
เลือกได้รวมได้แต่รวมได้ทุกอย่างเลยนะคะที่บอกได้เลยจ้า
เอ็นหมูสอง
สแกนตรงเสาได้เลยนะ
จ้า ชุดละ80 บาทจ้า ไม่ได้เอายังหรอก
นี่นะน้ำเดือดๆเลยนะ
แซ่บหมูแซ่บเนื้อจากต้มขมต้มยำจ้ากระดูกอ่อนเอ็นแก้วมีนะคะเลือกได้รวมได้จ้า
เอ็นหมู เอ็นหมูเท่าไหร่ครับจ้า เอ็น80 บาทจ้าเอ็นหมูจ้า
80 บาท รวมสามารถรวมได้พี่
รวมได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ราคาเหมือนเดิม80 บาทเหมือนเดิม
รวมกันได้นะจ๊ะ
ร้านนี้ป่าแกใจดีนะ
สั่งได้เลยนะครับ เอ็นหมูกันครับ ไม่เปรี้ยวนะครับรสจัดไม่เปรี้ยวเนาะ
ของพี่ก็เป็นเอ็นหมูอย่างเดียวนะคะ
ได้เลยจ้ะ
ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เอ็นทางข้างนาน
ทาง ดีๆเปิดสั่งเอ็นด้วยกันเนาะ
เอ็นหมูนี่ พี่คนสร้างผีมากก่อน สั่งต่อได้เลยจ้าอะไรดีค
รสจัดไม่เปรี้ยว
ลูก
ะ
นะครับ
ค้า ล้อมรอบนะลูกค้ารุมซื้อนะร้านนี้
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ สั่งเลยนะคะแซ่บหมูแซ่บเนื้อจะต้มขมต้มยำจ้าน้ำข้นน้ำใสสั่งได้เลยนะคะเลือกได้รวมได้จ้ะรวมได้ทุกอย่างเลยจ้าที่บอกได้เลยนะคะ
ครับผมสั่งได้เลยครับ เอ็นเนื้อเอาขมไหมครับ เอาขมไหม ผมเนาะ
จ้าได้แล้วจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ทางนี้รับอะไรดีจ๊ะ เนื้อครับ เอ็นเนื้อครับผม
เนี่ยป่าทำไม่ทันแล้วนะนี่ สองคนนะ
<laughs> ร้านนี้ถ้าขม
อันนี้จะใช้เป็นพริกป่นกับพริกอะไรนะ
ใช่เป็นพริกทอด
พริกทอดใช่ไหมอ๋อแต่เอามาตำเนาะ
ครับ จ้ะมันตัวนี้มันจะ
ค่ะไม่เผ็ด
มัน
เผ็ดมากหน่อย
เผ็ดมากเนาะ
จ้ะ 80 บาทจ้ะทางนี้ เอ็นเนื้อค่ะ รสจัดไหมคะขมไหม ขมนิดนึง
ได้แล้วจ้า
ไม่ขมเนาะ
ไม่ขมไม่ขม
ค่ะ สั่งต่อเลยนะคะแซ่บหมูแซ่บเนื้อจ้า
เท่าไหร่ครับ
80 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ
น่ากินมากนะนี่ขายไม่กี่ชั่วโมงนะจะหมดแล้วนะนี่
ข้างหลัง
คือเขาจะอุ่นตลอดนะจะต้มตลอดเลยนะให้มันร้อนนะ
ครับผม เอ็นหมูเอ็นเนื้อ
วันนี้มีแก๊สสองถังเลยเนาะ
นี่ใช้แก๊สไปแล้วสองถังเลยโอ้โห
โอ้ย ใจเปลืองแก
ครับผม
ใช้เปลืองนะป่านนะ
อันนี้เป็นกระดูกอ่อนหมู
เนี่ย ตั้งกี่เตาดูอ่ะเปิดตลอด
อันนี้เป็นเอ็นแก้วหมูไส้อ่อนหมูจ้ะอันนี้เป็นเอ็นเนื้อ
<laughs>
ได้500
จ้ะ
ไปละอันของเพื่อนไหนนะ
เห็ดมาอยู่
ของน้องอาเอ็น
เอ็นเนื้อเอ็นเนื้อ
เนื้อเอาเมื่อกี้นี่ของใคร
จะเห็ดเนื้อกัน
อ๋อเอ็นเนื้อเหมือนกันเนาะ
สั่งได้เลยค่ะพี่
เราสั่งซ้ำกัน
กระดูกอ่อนกับอันนี้ จ้ะขอบคุณค่ะ เอ็นหมูกับกระดูกอ่อนหมู สั่งเลยนะคะสั่งต่อเลยจ้า
ไม่ขมนะครับ ไม่ขมเนาะ
ไม่ขมไม่ขม นี่นะลูกค้าล้อมรอบนะลูกค้าต่อแถว <laughs> เพียบเลยนะ ได้ทุกคนนะได้ทุกคน
ทางนี้เป็น
กระดูกอ่อนกับเอ็นแก้วหมูของเจ
จ้ะ อันเดียวกันจ้ะ
80 บาทจ้า
เผ็ดเนาะ รสจัดไหมจ๊ะ แซ่บๆเนาะ แซ่บๆนะคะ รสจัดเนาะ
จัดจัด
น้องรับอะไรดีครับผมสั่งเลย เอ็น เอารวมกันนะคะโอเค
เอาเผ็ด
เอ็นแก้วหมูกับตีนไก่รวมกัน
แซ่บหมูแซ่บเนื้อจ้า
อันนี้จะเป็น
เมื่อวานจะเหลือนี่
ตีนไก่นะกับเอ็นหมูนะ
เอ็นแก้วหมูกับตีนไก่คุณพี่รับอะไรนะคะ
สามารถผสมกันได้นะ
อ๋อได้สิคะได้ค่ะเอ็นจิ้มเนาะ เอาน้ำจิ้มขมหรือเปรี้ยวดี เอาขมนะคะ เอ็นเนื้อใช่ไหม เอ็นเนื้อเอ็นหมูรวมกันหรือเปล่าคะ เอ็นเนื้อเอ็นหมู
ยิ้ม
จ้า80 บาทค่ะรวมกันก็ 80 บาทนะคะ
นะ กะละมังนี้จะหมดแล้วนะนี่เหลือนิดเดียวเอง
อันนี้จิ้มนะ น้ำจิ้มขมนะคะ
นี่ลูกค้าล้อมรอบแล้วนะ
เบียร์ 2 ขวดนะครับผมจะเพิ่มรสชาติอาหารมากยิ่งขึ้น
นี่
ต้มโคล้งหมดแล้วนะต้มโคล้งยังมีอยู่จ้า
โค้งนะ
ต้มโคล้งชุดเนาะ
อันนี้ใช้เนื้อมาละกี่โลครับเนี่ย เยอะเนาะประมาณ50-60ได้
เยอะ
อะไรครับ
50-60 โล
เยอะก็เป็นร้อยร้อยโลถ้ารวมกันเลย
เป็นร้อยนะถ้ารวมกันก็คือ100 กว่าโลเนาะ
100 กว่า
เกือบ200 โลนะนี่ต่อวันนะ
ใช่ค่ะ
ขายหมดทุกวันนะร้านนี้
ครับผมต้มโคล้ง
แป๊บนึงนะคะ
ต้มโคล้งต้องไปแกะ
น่ากินมาก
เกือบจะหมดแล้ว น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วแหละ
อันนี้ราคา80 บาทนี่คือให้เยอะมาก
นะ
จ้ะได้แล้วจ้ะ
เดี๋ยวตัวนี้ต้องแกะก้างก่อนนะ
แป๊บนึงนะคะ
แบบนี้นะครับผม
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ใช่ไหมครับในร้านนี้
ใช่ครับผม
แป๊บนึงนะคะลูกค้า
นโยบายของเราขายให้ร้านอื่นเจ๊งก่อนเดี๋ยวเราเจ๊งตาม
<laughs> ดูนะ ลูกค้าล้อมรอบเลยนะนี่ดูนะ
แป๊บนึงนะครับ
ขายดีมากร้านนี้
รวมก็ได้นะคะรวมได้ทุกอย่างเลย
ต้มโคล้งนี่อร่อยมากนะครับ
นี่บอกได้
ต้มโคล้ง
อร่อยมาก
เลยเราอยากรวมกันเหรอ
อร่อยมาก
แนะนำเลย
คือกินกับแก้มนี่คือโหสุดยอด
ต้มแซ่บเป็นแก้ว
ใช่ใช่เลยใช่เลย
มาก
มันจะ เปรี้ยวน้ำมะขาม
แป๊บนึงนะคะ
เปรี้ยวน้ำมะขามแล้วก็ไป น้ำมะนาวนิดหน่อย มันก็จะแบบกลมกล่อมมาก
ดูสีเข้มข้นมากดูจากสีลักษณะดูคือแซ่บแน่นอนนะ
จ้า
แป๊บนึงนะคะ
ต่อมะนาวนิดนึงมันจะหอม
ต้มแซ่บเป็นแก้ว
นี่
ได้ความเปรี้ยวของ
ยอดมาก
มะขาม จ้ะ กันเนาะ80 บาทจ้า
สั่งต่อเลยนะคะ
รสจัดเนาะแซ่บ
อันนี้อะไรคะ สั่งได้เลยจ้า ต้มโค้งจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม กระดูกอ่อนกับเอ็นแก้วหมู รสจัดนะครับผม ครับผมขอบคุณนะครับรับด้านข้างได้เลยนะคะ
สั่งได้เลยนะคะมีหมูมีเนื้อจ้า
คนนิดนึงเด้อ
วันนี้ค่อนข้างดีนะวันนี้ฝนไม่ตกนะ
<laughs> มาถ่ายบน เจอถ้ามาเจอวันฝนตกเนาะ สภาพเลย
แซ่บหมูแซ่บเนื้อจ้ะต้มขมต้มยำจ้ะสั่งเลยจ้าสั่งต่อเลยนะคะเอ็นหมูเอ็นเนื้อจ้า
ลูกค้าเข้าอีกแล้วนะนี่
ครับผมรับอะไรดีจ้าสั่งได้เลยนะครับ เอ็นหมูเอ็นเนื้อจากกระดูกอ่อนเอ็นแก้วหมูมีนะจ๊ะแวะดูก่อนจะเลือกได้รวมได้นะจ๊ะ
เนี่ยถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่งนะเพื่อเป็นแรงผลักดันต่อไปนะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะขอบพระคุณป่านะครับขอบพระคุณครับนี่ขอบคุณคุณแม่นะครับครับผม เนี่ยอยู่โซน street food นะตลาดเซฟวันนะ